สวัสดีครับ ผมบอยปืนจีนครับ มีคนถามกันเยอะครับเรื่อง jr custom กับไม่ jr custom ต่างกันยังไงนะครับ มาดูครับ ผมพามาถึงโรงงานไปดูเลยครับ มันต่างยังไง
อ่า
ตัวธรรมดากับตัวท็อป
ตัวธรรมดาเนี่ยมันเป็นลูกปืนที่ใส่กับพวกของเล่น ตัวนี้นี่
โอเค นี่ตัวท็อป
แรงเสียดทานต่ำลูกปืนแข็งมากๆลูกปืนชุบแข็ง
นั่นเจ้าของโรงงานเขาคนบอก เจ้าของโรงงานเขาบอกอย่างนั้น
ลูกปืนชุบแข็ง
ชุบแข็ง
ใช่
โอเคไหมโอเคไหม
อ่า
โอเคไหม เนี่ยสายไฟธรรมดา
这边还贵啊，这个还贵。
สายไฟเงิน
这只拍，
อ่า
แขวนโบได้
แขวนโบได้
啊
อันนี้
แขวนโบไม่
18
แขวนโบไม่ได้
ได้
万万万毛这只拍，
ตูดเปิดได้
ตูดเปิดได้
用
อ่า
伊毛。
ตูดเปิดไม่ได้
อ่าโอเค
ดูนะครับ jr custom กับธรรมดาต่างกันยังไง โอเคนะครับ
อ่า
ชัดเจนนะครับ เลือกเอาแล้วกัน โอเคนะครับ วันนี้มาดูเจ้าตัว L96 jr custom กับL96 ธรรมดานะครับของ E&C นะครับ เห็นชัดไหมครับ ตัวนี้คือตัวธรรมดานะครับ ดูเลือกดีๆนะครับ ตัวธรรมดาจะเป็นลูกสูบพลาสติกนะครับ ดูนี้นะครับ ส่วนนี้ตัว jr custom ครับ เห็นไหมฮะ เป็นอลูมิเนียมมาแล้ว รับแรงได้มากกว่านะครับ ดูดีๆนะฮะ เลือกดีๆนะครับ ราคาต่างกันนิดเดียวแต่ว่าข้างในไม่เหมือนกันนะครับ นี่คือตัว jr custom นะครับ นี่คือตัวธรรมดากล่องไกต่างกันนะครับ ฟังเสียง โอเคไหมครับ